โอเคครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map anime last stand นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งเขาไปเล่นเอ่อ story มา นั่นแหละ แล้วเขาก็ได้ตัวที่ว่าโจโจ้ในร่าง Over Heaven ระดับ Ultimate คือถือว่าเป็นตัวที่ rare มากๆ แล้วก็เป็นตัวที่หายากเลยนะ เพราะโอกาสออกมันน่าจะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เลย ซึ่ง อืม ตัวมันช่องเฟี้ยวฟ้าว สง่าราศีแต่ทำไมไม่มี blessing blessing มันง่อยจัง โอเค วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า เอ่อ เดี๋ยวนึงเราจะมารีวิวเจ้า เอ่อ ชื่อที่อะไรวะ โอเค วันนี้จะมารีวิวเจ้า ดิโอล่า Over Heaven กันนะฮะ ก็ดิโอ มันชื่อโจโทโร่ไม่ใช่วะ โจโทโร่ร่าง Over Heaven นั่นเองนะครับ มันไปดิโอได้ยังไงวะ โอเค เราปั๊มตังเป็นเสร็จกันที่เรียบร้อย มา เรามาเริ่มรีวิวเจ้าโจโทโร่ร่าง Over Heaven นี่ ดูเสียง มาใช้เงินค่าวางเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย นะฮะ โป๊ะก็ให้ เป็นไงหนอหู หูวงโคตรใหญ่ เฮ้ย เรื่องเหมือนออสตาซะแล้วสิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่าไปพลาดพิงถึงเกมเขา <laughs> เฮ้ย วิวงใหญ่มาก แต่ไม่ตีแอร์ ตีมันอ่าน้องเขามี buff ออชีอิงเนาะก็วงค่อนข้างกว้างเลยนะ อ่ะโอเค stat เริ่มต้นของเขาในการวางนะ ค่าวาง เก้าร้อย เนี่ย damage จะอยู่ที่ หมื่นหกพัน หูวางมันก็ หมื่นหกพัน เลยเหรอ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นั่นเองนะฮะ ส่วน speed เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสองแปด มีโอกาสที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้โห ถือว่า cooldown ตีค่อนข้างจะนานอยู่เกือบเกือบหกวิ แต่วงใหญ่ให้อภัยได้ มา อัพขั้นแรก damage จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะฮะ ระยะจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ cooldown จะอยู่เท่าที่เท่าเดิมเนาะ เอ่อ ห้าจุดสองแปด อัพมา วงจะใหญ่ขึ้น damage จะแรงขึ้นนั่นเอง แต่ก็ไม่ตีแอร์ โอเค อัพขั้นต่อไปนะฮะ damage จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะฮะ ระยะจะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามสิบห้า นะฮะ cooldown เท่าเดิม ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเอง ก็ยังไม่มีอะไรเนาะ โอเค อัพขั้นต่อไป อัพขั้นที่สามนะฮะ damage จะเพิ่มขึ้นมา สองแสนหนึ่ง วู้แรงนะ สองแสน เอ่อ ระยะก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบหกจุดสอง นั่นเองนะฮะ cooldown เท่าเดิม ตระกูลโจโจ้ที่อัปเดตมานี่คือ หก วิเหมือนกันหมดเลยนะ แต่นี่น้องเขามีออชิอิงไงลดไป อัพไปเลย โอ้โห มีออชิอิงนี่วงใหญ่มาก อัพขั้นที่สี่นะฮะ damage จะเพิ่มเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น cooldown เท่าเดิม ระยะเท่าเดิม โอ้โห เท่าเดิมหมดเลย แต่ damage เพิ่มเยอะนะ สองแสนเลย ใช้เงินหกพันในการอัพฮะ เพิ่มแค่ damage เนาะ โอเค อัพขั้นสุดท้ายนะฮะ damage จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สามแสนนะฮะ cooldown เท่าเดิม ระยะก็เท่าเดิม ใช้เงิน แปดหมื่น แพงอยู่นะ อ่ะ มี time stop เป็น heaven ด้วย เฮ้ย จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยที่มันหยุดแอร์ป่ะ แต่มันไม่ตีแอร์ มันหยุดแอร์ได้ไหม โอ้ยหยุดได้ อ๋อหยุดเหมือนหยุดเฉพาะในวงไหม อุ้ยแล้ววงใหญ่ขนาดนี้ออชิยิ่งดีนะบอกไว้ก่อน ถ้ามันหยุดทั้งวงอย่างเงี้ยโอ้โหแต่ก็สู้โกโจไม่ได้โกโจหยุดเยอะกว่า โอเค สรุปโดยรวมของเจ้า ดีโอ ดีโออีกแล้ว <laughs> สรุปโดยรวมของเจ้าเอ่อโจโจโจทาโร่โจเออมันชื่ออะไรวะ ไม่ได้ดูอ่ะขอโทษทีคุณผู้ชม โจทาโร่ Over Heaven นั่นเองนะฮะจะตีอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะฮะ ระยะ สี่สิบหกจุดสอง แล้วก็ cooldown จะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นะ แต่น้องเขามีออชิอิงอ่าแล้วก็เวลอยู่ ห้าสิบเก้า นั่นเองนะ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้าโจโทโร่ Over Heaven นั่นเองนะฮะ ตัวรับในเขาเรียกตัว Secret สิเนาะ เออ ตัว Secret ในด่านโจโจ้ใช่ไหม เออ ในด่านนั่นแหละ ด่านสตอรี่นะฮะ ใครได้มาเนี่ยถือว่าโชคดีนะฮะ เพราะว่าออกออกตั้งโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็เป็นตัวที่ดีเลยนะ ตีก็กว้างดีกว่าโจโจ้ที่มันอยู่ในตู้นี่อีกอะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจากกดไลค์ชอบมากกด sub ให้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบายฮะ โอ้มันเท่มากๆเลยอะ